ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าก็เสร็จแล้วทุกอย่างนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากบ้านนะครับ แมทก็กำลังนอนอยู่นะครับทุกคน โอเควันมาไปนะ โอเคทุกคน จะหยิบเสื้อผ้านี้ เพราะว่า เสื้อผ้าของเราต้องเอาไปนะครับ วันนี้ผมจะขับรถไปนะครับ แล้วก็ผมเอากล้วยมาด้วย เพราะว่าผมยังไม่กินข้าวนะครับ เพิ่งตื่นอาบน้ำแล้วก็ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะขับรถไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ต้องไปนอกเมืองนะครับ ทุกคนวันนี้ วัน ดีมากนะครับ ข้างโน้นก็แดดออก ถ้าผมไปหวน ผมจะ นั่งรถไฟไปนะครับ แต่ถ้านอกหวน ผมจะขับรถไฟนะครับผม <coughs> แดดออกแรงมากนะครับวันนี้ แต่เราไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราต้องทำงาน ข้างในไม่ใช่ข้างนอกนะครับ โอเคทุกคนขับรถก่อนนะครับผม ผมเก็บเสื้อผ้าอยู่ในรถแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงที่นู่นค่อยเจอกันนะครับผมเติมน้ำมันแล้วนะครับกำลังจะไปแล้วครับผม ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ไม่มี ใครมาเรามาที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาแล้วก็เริ่มทำงานนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวนะครับ วันนี้เรามี หมูปิ้งแล้วก็ไก่ปิ้งนะครับผม โอเคทุกคนกินข้าวก่อนแล้วก็กินข้าวเสร็จ เราก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเพื่อนกันนะครับฮัลโหล เขาชื่ออชมาระนะครับ แล้วก็ทีนี้ มีมาร์ชนะครับผม ทุกคนกิน อาหารไทยเป็นนะครับ อันนี้พี่เราก็มาแล้วนะครับ <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืมพูดไทยได้ด้วย อร่อยไหมครับ อืม
อืม
ที่นี่ทุกคนพูดไทยได้นะครับ
<laughs>
का तजर्बा कम से कम अमल के साथ ज्यादा रकम के लिए दरख्वास्त कर सके।
बॉस अब हम दस हजार रुपए का फोन
ไป
ได้ Kilo kilo.
Ashma.
हम आपके blog में आ रहे हैं।
Yes, of course you are coming.
Please subscribe to Akash Officials.
Oh, thank you so much. Thank you, thank you everybody.
Click the bell icon
Yeah.
and enjoy watching the video.
Okay, thank you so much. ทุกคนทำงานก่อนนะครับผมกำลังจะกินข้าวนะครับ ทำงานวันนี้เยอะมาก ทุกคนทำงานเสร็จแล้วนะครับ ข้างนอกก็กำลังจะหมดแล้ว วันนี้เราทำงานเสร็จเร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำงานอันนี้ชินแล้วนะครับ ตอนนี้ง่ายๆแล้ว แล้วก็ผมเก็บเสื้อผ้า ผมจะเก็บเสื้อผ้าอยู่ในรถนะครับผมแล้วนะครับ แล้วก็เหนื่อยมากแล้วนะครับแฟนเรามาหลับผมนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมจะขึ้นไปแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปไหนนะจ๊ะ
ค่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
ชาโร
เออโอเคทุกคนอาบน้ำก่อนนะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมผมวันนี้อาบน้ำแต่งตัวรีบมากนะครับ เพราะว่าแบนบอกว่าเขาหิวมาก หิวจริงปะเนี่ย
เอ้าหิวเรียกได้ด้วยเหรอ
โอเคทุกคนกำลังจะไปกินข้าวครับ น้องไม่อยากมาอยู่ในวิดีโอนะครับ เขาอายมากนะครับผม เราก็ไม่บังคับเขานะครับ
เอาทำไมมองไม่เห็นอ่ะ
นะ
ไม่เห็นน้องอ่ะ
น้องอยู่นี่นะครับ โอเคสบายดีไหม
สบายดี
อยากไปไหน
ฮะ
ตอนนี้อยากไปไหนกัน
จะไปกินชาบู
เออ น้องอยากกินชาบูนะครับ ข้างนอกก็วันนี้ อากาศดีมากนะครับผมโอเคทุกคนกำลังจะไปแล้วครับ ทุกคนวันนี้รถติดมากนะครับ แล้วก็แบนก็หิวมากสองชั่วโมงแล้วเรารออยู่ตรงนี้นะครับ คิวเรายังไม่มาเลย คนเยอะมากนะครับ บางคนนั่งที่นี่รอบางคนอันนี้ทุกคนนั่งรอนะครับ เรานั่งรอนะครับจะสามชั่วโมงคิวถึงแล้วนะครับ เพราะว่าเราบอกว่าพี่เราหิวมากรอไม่ไหวแล้วครับกำลังจะมีลมแล้วครับ โอ้ยขอบคุณครับเราจะโบ๊ทนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับผม โอ้วันตัวอะไรนะ คนเยอะมาก
อันนี้ใช่ไหม
อาหารมาแล้วนะครับผมจะกินข้าวก่อนแล้วก็เจอกันนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
กินข้าวก่อนนะครับ อร่อยไหม กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ จริงๆนะสบ้านนะครับ เดินไม่ไหวแล้วครับ จริงๆแน่นมาก โอ้โห โอเคทุกคนกลับบ้านก่อนนะครับ ถึงบ้านค่อยเจอกันนะครับ ทุกคนดูจันทร์นะครับผม